มาคลุกนะครับ
ใช่ฮะ หมดไปแล้วนี่ก็ขั้นตอนการคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ ออกหวานนิดนึง
หวานนำเค็มตามค่ะ
เตาถ่านนะฮะเป็นแบบโบราณเลยแตกแล้วนะ ตอนนี้ อืมนี่เป็นน้ำเหรอครับน้ำ
น้ำกะทิค่ะ
กะทินะฮะมีอะไรบ้างฮะ
3 แบบจ้ะ ตอนนี้จะมีรสหวานนะคะ
ครับรสหวาน
หวานกรอบหวานกรอบใส่เนื้อมะพร้าว
ครับ
มันแล้วก็อันนี้รสรวมเค็มหวานจ้ะ
เค็มหวานนะฮะ
จ้ะแล้วก็รสเค็ม
รสเค็ม
จ้ะอันนี้เค็มมัน
มีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ไหมครับ
ก็มีเบอร์ตามนี้นะคะตามหน้าผมเลยค่ะ
เบอร์081นะครับ446 8119นะอ๋อข้าวโพดคั่ว
8119
สองถุงหวานเค็มเค็มหวานถุงเดียวกัน
จ้าสองถุงนะคะจ้า
จ้า
มีคูปองโอเค
เมื่อวานนี้มาซื้อสองถุงวันนี้มาซื้อสองถุง
ได้ใช่ไหมฮะ ขอบคุณค่ะใช้คุ้มเลยนะคะคูปอง <laughs> สอง
ร้านนี้ร้านเดียว
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอใหม่จ้า
สวัสดีครับผม สวัส
ค่ะ ร้านแม่เมย์ข้าวโพดคั่วโบราณค่ะ
ครับผม
จ้าถนนคนเดินอ่าวประจวบ
อยู่ตรงไหน ครับ
จ้าแล้วก็มีเมี่ยงคำสมุนไพรสูตรโบราณด้วยนะคะร้านเรามีสองอย่าง
อ๋อ ครับมีเมี่ยงคำนะครับ ชุด50 บาทนะ
ชุดละ 50 บาทค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ถุงละ
อันนี้25 บาทจากขายอยู่ประจวบนะคะราคาประจวบ
25 บาท ครับ
25 บาท4ถุง100 ถ้าเป็นที่อื่นก็จะ35
อืม
3ถุง100ค่ะ
เรามีขายตรงไหนบ้างครับ
ขายที่นี่ฮะส่วนมากขายที่นี่เป็นหลักจ้ะแล้วก็จะมีออกอีเวนต์รับงาน
อ๋อ ครับ อ๋อครับผม
จาก แล้วแต่ว่าจะไปขายที่ไหนบางทีก็
อ๋อมี
จังหวัดส่งไปขายที่หัวหินก็มี
อ๋อครับ
หน้ามาร์เก็ตแล้วก็ในกรุงเทพในห้างที่เป็นซีคอนบางแค
ครับ ซีคอนบางแค
ใช่ฮะแต่แบบไม่ได้ทุกงานนะคือเป็นงานอีเวนท์ที่ว่าเขาเฉพาะ
มีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ไหมครับ
ก็มีเบอร์ตามนี้นะคะตามหน้าผมเลยค่ะ
เบอร์081นะครับ446 8119นะอ๋อข้าวโพดคั่ว
8119 ข้าวโพดคั่วโบราณเตาถ่านไม่ใส่เนยน้ำมันค่ะ
กะทิ ครับผม ไม่ใส่เนยน้ำมันนะฮะอืมครับผม
จ้ะ ค่ะ
ถุงละ25 บาทเองนะฮะ
25 บาทอยู่นี่นะคะก็มีทำส่งฮะทำส่งเหมือนกัน
ทำส่งด้วย
ทำส่งด้วยค่ะ
โอ
อย่างว่าราคาของที่
้
ขนส่งอะค่ะ อย่างสมมติว่า6ถุง60ค่าส่
อ๋อ ครับครับ
ง8ถุง75
อ่าครับโอ้
จ้ะ ก็ประมาณ 1วัน2วันนะฮะไม่นานมีทั้งหมด3แบบจ้ะ
มีอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้จะมีรสหวานนะคะ
ครับรสหวาน
หวานกรอบหวานกรอบใส่เนื้อมะพร้าว
ครับ
มันแล้วก็อันนี้รสรวมเค็มหวานจ้ะ
เค็มหวานนะฮะ
จ้ะแล้วก็รสเค็ม
รสเค็ม
จ้ะอันนี้เค็มมันก็จะออกเค็มนิดๆหวานออกเค็มแล้วหวานน้อยๆนะคะจะอร่อยไม่เค็มมากแล้วก็อันนี้ก็ไม่หวานมาก
โอ้ อ่า ครับอืม ไม่หวานมาก
ค่ะ
โอ้มีสามแบบนะฮะ
จ้ะทั้งหมด3แบบค่ะ
หวานกรอบหวานเค็มนะ
แล้วก็เค็มมัน
เค็มมันโอ้ นี่เป็นสูตรโบราณเลยนะฮะ
สูตรโบราณค่ะคั่วเตาถ่านเลยค่ะ
ครับผม ครับเพิ่งเคยเห็นนะฮะเนี่ย <chuckles> อืมนี่เป็นน้ำเหรอครับน้ำ
น้ำกะทิค่ะ
กะทินะฮะ
ใช่
นี่น้ำตาลใช้ปรุงรสนะครับ
ครับครับครับ
น้ำกะทิที่ใช้คลุกกับข้าวโพดนะคะ
โอ้ต้องใช้น้ำกะทินะครับสูตรโบราณเนี่ยฮะ
กะทิเป็นหลักครับ
ครับถ้าสูตรแบบใหม่ก็จะเป็นเนยเป็นอะไรนะฮะ เป็นสูตรแบบใหม่นะครับเป็นเนยเป็นอะไรนะ
อันนี้เป็นของโบราณจะเก่ากว่า
โอ
อันนี้เป็นข้องดั้งเดิมนะฮะดั้งเดิมที่ว่าทำกันมานานๆ
ครับครับครับ โอ้ นี่แสดงว่าหลายสิบปีแล้วดิครับเนี่ย
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ปู่ย่าตายายทำมานะก็โอ้โหนานแล้วนะหลาย
นานแล้วนะฮะ
แต่ตัวของหนูนี่นะมาทำก็ประมาณ10 ปี
ครับครับโอ
10 ปีแล้วนะ
้ แสดงว่า
51
หลายหลายรุ่นแล้วสิครับใช่ไหมฮะ
ก็หลายรุ่นแล้วฮะ
นี่รุ่นสอง
หลายรุ่นแล้วเนาะ ครับอ๋อรุ่นสองนะฮะ อืม
จริงๆมันเลิกกันไปนานแล้วทีนี้เราก็กลับมาทำประยุกต์ขึ้นมาใหม่จ้ะ
ครับครับครับ
ขึ้นมาใหม่
อืม
มา รื้อความจำใหม่หรือว่าความทรงจำเก่าๆมาแล้วก็มาทำขายเอารสชาติที่มันใกล้ๆอ่ะ
ครับ ครับ
ใกล้ๆกับของเดิมฮะ
ของเดิมนะฮะอืม
แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะเป็นเพราะวัตถุดิบไม่เหมือนกัน
ครับครับ วัตถุดิบไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ส่วนมากมันจะเป็นแบบใหม่หมดแล้วนะครับ
ใช่อันนั้นเขาเรียกอบเนยค่ะ
ครับ
อันนั้นอบเนย อบเนยมีขายทั่วไปจ้ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคั่วเตาถ่านนี่จะหายากหน่อย
ใช่อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
จ้ะแต่ก็พอมีนะเปิดรีวิวก็เห็นมีหลายที่เริ่มทำตามนะฮะ
ครับ เริ่มทำตามใช่ไหมครับ
ใช่เพราะของเราทำมานานนะฮะ
ครับ
จ้ะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ระยะนี้จะขายที่นี่เป็นหลักศุกร์เสาร์นะคะ
อืมศุกร์เสาร์นะครับขายสอง ร้านเปิดประมาณกี่โมงครับประมาณ
ที่นี่4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็น
ถึง3 ทุ่ม
ถึง3 ทุ่มนะโอ้โฮครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะนี่กำลังขั้นตอนการคลุก
ครับ เนี่ยครับเตาถ่านนะครับเป็นแบบโบราณเลยนะ อันนี้คั่วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาคลุกนะครับ
ใช่ฮะ โอ้เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวขั้นตอนการคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ นี่ก็ไม่ได้ใช้ไฟใช้อะไรเหรอ
อ๋อตัวนี้ไม่ใช้ครับ
อ๋อไม่ใช้นะครับไม่ใช้ไฟนะ
ไม่เราต้องยกออกมาคลุกข้างนอกเพราะที่มันแคบ
ครับๆๆ นี่ครับร้อนๆเลยนะ ใหม่ๆเลย นู่นครับไปเทนู่น
คลุก
เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วขั้นตอน
ครับ
เหลือแต่
อันนี้ก็เดี๋ยวก็รอแพ็กใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเหลือแต่ขั้นตอนบรรจุ
อ๋อบรรจุนะครับ
ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคั่ว
โอ้
รอสักครู่นะฮะจะคั่ว
นี่นะครับ นี่ต้องรอให้เขาเย็นไหมครับ
ใช่ฮะต้องรอนิดนึง
ต้องรอให้เขาเย็น
ให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
จ้ะ
นี่ครับ
นี่คั่
มาดูวิธีการคั่วนะครับ
วทำให้สุก
นี่ครับ
อันนั้นเป็นขั้นตอนแรกคือคั่วให้สุกก่อนสุกแล้วก็มาคลุกน้ำ
ครับ อ๋อ นี่นะครับครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับคั่วแบบนี้นะครับ
ใส่น้ำมันใส่เนยไป
ครับครับ แป๊บเดียวเองอันนี้
แป๊บเดียวเอง
ต้องมาเขย่านะครับ
คือเขาใส่เครื่องปรุงเสร็จ
โอ้อันนี้จะเหมือนคล้ายว่าต้องรอให้เขาร้อนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ร้อนได้ที่เลยครับ
ครับต้องร้อนได้ที่นะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมัน
ครับ
ไม่ได้ใช้น้ำมันทำให้สุก
ครับ
ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
ครับ อันนี้สูตรแบบไร้น้ำมันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช้น้ำมันเลยนะเอานี่ฮะเริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแล้วนะเขาจะเริ่ม ของเริ่มแตกแล้วนะครับ หอมนะครับช่วงนี้ กลิ่นหอมมากเลยนะ นี่ครับแตกแล้วนะ นี่ครับ เกือบเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าเขาแตกหมดเนี่ยเขาจะเสียงเขาจะเงียบใช่ไหมครับโอ้
ขอเงียบเสียงนะ
จะเงียบเสียงหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้
ครับ เงียบเลยนะ
เงียบ
หมดครับเรียบร้อยครับ นี่ครับไปเทนู่นนะครับ
พอสิ้นเสียงแล้วคือสุกหมดแล้วค่ะ
สุกมาแล้วนะฮะ โอ้เป็นอย่างนี้เองนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเคี่ยวน้ำเหมือนจากเมื่อกี้จ้ะ
ครับ อันนี้มีแฟรนไชส์ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับโอ้
<laughs> ทำกันอยู่สองคนนี่นะฮะสนุกสนุก
ครับ เอาแล้วเผื่อใครดูแล้วเขาอยากจะทำเป็นอาชีพเนี่ยฮะ ได้ไหมฮะ
ทำนะทำได้ทำไม่ยากถ้าใจเขารักพอ
อ๋อครับผม
เขาบอกว่าใจรักนะ
อ๋อ
ใจรัก แล้วก็เห็นมีคนอื่นเขาก็เริ่มทำขายกันเยอะแล้วนะมันก็
เรา ครับครับครับ เผื่อมีคนจะมาซื้อสูตรอะไรประมาณนี้ฮะขายไหมครับ
ถ้าซื้อจริงๆก็ขายฮะแต่ว่ายังไม่มีใครมาซื้อเลย
ขายใช่ไหม ยังไม่มีใครมาซื้อนะนี่ครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากมาซื้อก็
<laughs>
081นะครับ 446 8119นะครับ
จ้ะ
นี่ครับถ้าใครสนใจสร้างอาชีพได้นะฮะ
จ้ะ สร้างอาชีพได้จ้ะแต่ว่าต้องขอให้ใจรัก
ได้ครับ ครับ
แล้วก็ให้มีความอดทน
มีความอดทนนะฮะ
อดทนเพราะว่าหน้าเตามันร้อน
ใช่ร้อนมากเลยผมเมื่อกี้ผมก็
ใช่มันร้อนมันร้อน มันร้อนมาก
ไปลองสัมผัสมาแล้วร้อนจริงนะครับ
ใช่ฮะร้อน <laughs> หมายถึงว่า
<laughs>
จ้ะ
ครับผม
ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ว่านะ
ครับ
ตัดสินใจกันเอาจ้ะ
อันนี้เป็นสูตร
อันนี้เป็นรสหวานจ้ะรสหวานจะใส่เนื้อมะพร้าวนิดนึงนะคะ
หวานกรอบ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ
รสหวาน ได้จ้ะ
เดี๋ยวเอาถุงนึงนะ
จ้าปกติชอบทานรสไหนนะฮะมันจะมีรสหวานรสเค็มรสรวม
ชอบทานหมดเลยครับผมปกติผมทานหมดเลยนะ
เหรอเอาลองทานหวานดูเพราะว่าหวานนี่อร่อย
ครับ อันนี้หวานนะครับ หวานนะ
หวานไม่หวานมากนะฮะหวานจะหอมหวานนิดๆแล้วก็จะมีรสหอม
อืม ครับ
มีความหอม
มีความหอมนะครับ
ใช่ ที่สำคัญจะมีเนื้อมะพร้าวใส่ให้ด้วยเป็นรสโบราณฮะ
ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะฮะ
อันนี้จะไม่กรอบมากนะเพราะว่าเราใช้น้ำกะทิจ้ะ
เคยกินแล้วแต่ว่านานมาแล้วครับ
ใช่
นานมาแล้วประมาณ10 กว่าปีได้นะฮะ
เพราะว่ารสโบราณเนี่ยของโบราณเนี่ยถ้ามาเทียบกับคนรุ่นใหม่เนี่ยคือโบราณเนี่ยคนจะไม่ค่อยเข้าใจไง
ครับ
ของโบราณคือมันจะไม่มีความกรอบมากแต่มันจะเน้นที่ความหอมนะฮะความหอม
อืม
นะ รสชาติ
อร่อยครับอร่อยครับ
แต่ถ้าเอาความกรอบสมัยใหม่นี่ต้องไปกินแบบอบเนยฮะอบเนยที่ว่าใส่หม้อ
ครับ
อันนั้นจะกรอบแน่นอนกรอบ
อืม อันนี้ผมเอานะครับ
อันนี้เป็นรส เค็มหวานนะคะ
โอ้เค็มหวานนะครับ
โอเคค่อยๆทานค่อยๆทาน ค่อยๆทานฮะ
อันนี้เค็มหวานนะครับ
จ้ะอันนั้นเค็มกับหวานเวลาทานนี่จะออกหวานนิดนึงนะ
อ๋อจะออกหวานนิดนึง
หวานนำเค็มตามค่ะ ค่ะเอาแบบไหนจ๊ะเค็มหวานรวม เอารวมนี่คือยังไง
อืม อันนี้ก็อร่อยครับ
รวมคือเค็มเค็มหวานสองรส เอารวมก็ได้ค่ะ จ้ะแล้วก็อันนี้หวานอันนี้เค็มค่ะ รวมค่ะ ได้จ้ะตัวนี้มีคูปอง AIS นะอ๋อโอเครู้แล้ว เอารวมสองก่อนเลยนะคะ ได้ค่ะ
อร่อยอร่อยครับ
เที่ยวหน้าขอหวานเค็มหวานนะเธอหมดแล้ว เป็นไงฮะรสเมื่อกี้นี่โอเคไหม
โอเคครับโอเคครับ
เค็มเค็มมันหวาน
เค็มๆหวานๆอร่อยดีครับ
ใช่อร่อย
ชอบชอบครับ
ค่ะ อันนี้มันจะไปแช่ตู้เย็นได้นะมันจะกรอบขึ้นที่ลูกค้ากินแล้วติดฟันเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราแช่ตู้เย็นทั้งถุงนะคะแล้วออกมาทานเนี่ยมันจะกรอบขึ้นมันจะเวลาเคี้ยวมันจะไม่ค่อยติดฟัน แล้วเก็บได้นาน
จะกรอบขึ้นอีกเหรอฮะ
ใช่
โอ
จะเคี้ยวไม่ติดฟันเมื่อกี้ไม่ติดฟัน
้ ครับครับ เขาจะกรอบขึ้นมาอีกที
ถ้าร้อนนะเหนียว
ครับถ้าร้อนจะเหนียวเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จใหม่นะยังร้อนอยู่นะอืม
ตอนนี้ให้เย็น
ครับ
เพราะเราไม่มีอะไรเข้าไปช่วยให้มันแค่ผ่านความร้อนแตกขึ้นมาเฉย
เป็น ครับ แล้วก็เอาไปคลุกน้ำตาล
อ่า
ประมาณนั้นนะ
คือกรอบก็กรอบธรรมชาติของมันแค่นั้น
ครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ